สวัสดีครับกลับมาพบกันเดิมนะครับ ดูครับเจโร่โคลาสี น้ำ แกะดูนะครับ ระเบิด ดูครับมีมันกลมๆเอาวะ ใช้แก้วดูนะครับ ดูครับ โฮมโคคาโคล่าครับ
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
โฮมเป็นโคคาโคล่า
รสชาติเหมือนอะไรคะ
รสชาตินะ น้ำเปล่ากลิ่นโคคาโคล่า
อ๋อ เป็นน้ำเปล่ากลิ่นโคคาโคล่าคล้ายๆโซดาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
บ๊ายบาย